สวัสดีครับพบกับช่อง คนสวน Channel ครับมื้อนี้มีเมนูเด็ดครับ ตำตีนไก่ กับอันนี้หยังก่อน
ลาบเทา
ลาบเทาครับโอ้ยบ่เห็นเนาะพี่น้อง เอานี่เด้อครับลาบเทากินบ่เป็นดอกให้เมียกิน มาครับ <laughs> กินข้าว ข้าวห้องท้องพุ่นนะบ่าวเฒ่าว่าว่า โอ้ เนื้อแซ่บอยู่เด้เนาะ
ก็แซ่บแหล้วเนาะ
เล็บก็บ่ตัดออกเด้ได้ตัดเล็บอีกเด้อเราเนาะ หอมทีเด็ดครับ ไปสิ
บ่ได้หนีนะ
ให้ดูดให้บ่ ครับ
บ้านหนูเพิ่นเอิ้นลาบเทาแต่บ่รู้ว่าบ้านใดบ้านอื่นเพิ่นจะเอิ้นว่าอิหยัง
สาหร่ายอีสาน จี่ไข่น้ำ
กินนำกันแต่ว่า กินคนละอย่าง
มาเด้อครับเอิ้นเล่นซื่อดอกย้านบ่อิ่ม ช่วงนี้ก็รักษาตัวให้เด้อครับโควิดเป็นตาย้านอีหลีรอบนี้ ตายเอาตายเอา บ่ต้องถามดอกคันผมติดผมสิไปไส คนแรกเลยผมคิดฮอดนี่ท่านประยุทธ์
พาดพิงไปบ่ได้เดะ
บ้าเหรอคนละประยุทธ์ประยุทธ์เพื่อนเรา อืมแซ่บ ไปใส่มาใส่กัน รักษาตัวในเด้อพี่น้อง เผ็ด
เทาค่ะ ป้าเฮ็ดมาส่ง
ตีน
หลานเอามาให้
ตีนไก่ครับ อืม ทน แค่นี้นะครับเผ็ด